สวัสดีครับผมโจนะครับ ผมจะมาวิเคราะห์นะครับความเป็นไปได้นะฮะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับว่าความเป็นไปได้ของสถานการณ์การเลือกตั้งที่ในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้นะครับ เบอร์ไหนจะมาอันดับ 1 อันดับ 2 นะฮะเท่าที่ผมมองนะครับเบอร์ 1 น่าจะเป็นท่านยุพราชบัวอินจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับซึ่งลงพื้นที่อยู่ตลอดเวลาเลยนะฮะ จะเห็นหน้าค่าตากันอยู่ตลอดนะครับแล้วก็จะสนิทชิดเชื้อกับชาวบ้านนะครับ แล้วก็เป็นคนพื้นที่นะครับคนอำเภอลมเก่าบ้านเรานี่นะฮะ แล้วก็ อันดับ2นะครับจะเป็น คุณเบลศิริวิทย์ทองคำนะครับเบอร์4นะฮะเบอร์4ท่านยุพราชนี่เบอร์9นะครับเบอร์9ส่วน คุณเบลนี่เบอร์4นะฮะเพชรบูรณ์เขต3เนี่ยนะครับนะฮะจะเป็นของพรรคก้าวไกลนะครับมาอันดับ2นะฮะที่ตอนนี้ที่แข่งกันอยู่นะครับ แล้วก็ ที่เหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดก็คืออีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทุกคน จับตาดูก็คือมาลุ้นกันว่าเบอร์ไหนจะได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่2เบอร์นี้นะฮะมันก็จะมีการแข่งขันจากพรรคอื่นนะครับพรรคอื่นอย่างเช่นนะครับเพื่อไทยนะครับเพื่อไทยก็ส่งผู้ลงสมัครเหมือนกันนะครับเข้ามาแข่ง ซึ่งเบอร์แต่ละเบอร์เนี่ยผมก็จำไม่ได้หมดนะฮะจำได้แค่2พรรคเนี่ย นะครับแล้วก็ พลังประชารัฐนะครับพลังประชารัฐแล้วก็ รวมไทยสร้างชาตินะครับ แล้วก็ เสรีรวมไทยนะฮะส่วนพรรคอื่นเนี่ยผมไม่รู้จักจริงนะฮะซึ่งเอาง่ายๆถ้าผมไม่รู้จักมันก็ คนแถวนี้เขาก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับ ซึ่งอาจถ้ามันก็ไม่แน่นะครับในเรื่องของการหาเสียงท่านลงพื้นที่แบบเข้าไปคุยหรือไปแนะนำตัวเนี่ยบ่อยๆเนี่ยนะครับมันก็อาจจะ ทำให้คนรู้จักแล้วก็ได้คะแนนตรงนั้นมานะครับแต่การแข่งขันเนี่ยของ2เบอร์นะครับ2เบอร์ก็คือ ท่านยุพราชบัวอินนะครับจากพรรคประชาธิปัตย์เบอร์9นะฮะแล้วก็ คุณเบลศิริวิทย์ทองคำนะครับเบอร์4นะฮะจากพรรคก้าวไกลนะครับตอนนี้ก็สูสีกันอยู่นะครับแต่ ที่มีโอกาสเสี่ยงก็คือ2เบอร์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดน เบอร์อื่นนะครับพรรคอื่นมาแย่งคะแนนนะครับแล้วการนับคะแนนมันอาจจะพลิกไปได้เลยนะฮะไม่รู้ว่าใครจะได้ละอาจจะมี มาเต็งจากเพื่อไทยได้ไปก็ได้มันไม่แน่นะฮะเพราะฉะนั้นการเมืองนี่เป็นเรื่องที่คาดเดาได้ยากมากนะฮะ นะครับแต่ก็ฝากไว้นะครับวันที่ 14 พฤษภาคมนี้นะฮะวันอาทิตย์นะครับก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับใช้สิทธิ์นะครับตาม สิทธิของเราเองนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ